สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี สำหรับคลิปนี้นะครับเรามา พบกันในชุดสรุปนะครับสองตัวล่างนะครับประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ สองห้าหกหก นะครับก็จะเป็น ภาพรวมของสูตรนะครับ ที่ลงไว้นะครับจริงๆก็ไม่หมดนะครับสูตรที่ลงไม่หมดนะครับสูตรที่ มียังเหลือนะครับ แต่ก็ที่ลงก็พอประมาณหนึ่งนะครับ ก็จะมีหลักสิบนะครับที่ลงไว้ สอง สี่ หก สูตรนะครับ หลักหน่วย สอง สี่ ห้า สูตรนะครับมีอยู่ห้าสูตรสูตรนะครับหลักหน่วยนะครับ จริงๆสูตรยังเหลืออีกนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตเราก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ แต่คลิปนี้ไม่มีสูตร ให้ดูนะครับมีเป็นภาพรวมนะครับของสูตร ที่ลงไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแก้ไขนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กับสูตรหลักร้อยบนที่ลงไปเมื่อเช้านะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับมีท่านผู้ชมทักท้วงเข้ามาก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับขีดผิดนะครับจริงๆตามนี้ถูกแล้วนะครับตัวที่เอามาบวกกันนะครับ ก็จะเป็น หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับ หลักหมื่นหลักพันก็คือเลขสองนะครับแล้วก็หลัก หน่วยล่างก็คือเลขหกนะครับแล้วก็ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับก็คือเลขสองนะครับ แต่ผมไปขีดผิดนะครับเพราะว่ามันสูตรมันอยู่ด้วยกันหลายสูตรไปขีดเอาหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ มาเช็คดูแล้วนะครับตำแหน่งของสูตรก็ ถูกต้องนะครับแต่ว่าไปขีดผิดนะครับไปขีดเอาสูตรนี้นะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันนะครับหลักหน่วยล่างและก็หลักร้อยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับสูตรนี้นะครับที่ได้ สอง สาม สี่ แปดนะครับส่วนสูตรนี้ถูกนะครับ ก็ไปขีดผิดนะครับขีดเป็นหลักหน่วยนะครับต้องขออภัยนะครับหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ หนึ่งนะครับ ที่ถูกก็คือหลักร้อยเลข เลขหน้านะครับครั้งที่สองนะครับก็ตามนี้นะครับตำแหน่ง ผลบวกนะครับตามนี้นะครับถูกต้องนะครับแต่ผมไปขีดผิดตำแหน่งนะครับ ก็คือตามนี้นะครับ คือตำแหน่งของสูตรและผลลัพธ์ของสูตรตามนี้นะครับไม่ผิดนะครับ ก็คิดว่าก็คงเข้าใจนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่ผิดพลาดนะครับ กับสูตรหลักร้อยบนนะครับที่ลงเมื่อเช้า เดี๋ยวเรามาดูชุดสรุปนะครับที่จะสรุปให้ดูนะครับงวดนี้ จะมาไหม หลักสิบนะครับงวดนี้ จริงๆสูตรก็ยังมีอีกนะครับที่ไม่ได้ลงนะครับ ก็มองว่านะครับในหลักสิบล่างนะครับก็ ให้น้ำหนักไปที่ เลขคู่นะครับให้น้ำหนักไปที่เลขคู่ตามสูตรเลยนะครับตามสูตรที่ลง คู่คี่นะครับ หลักสิบงวดนี้ ถ้าสูตรไปต่อก็คือได้เลขศูนย์นะครับเป็นเลขคู่นะครับ ตัวที่เลือกมานะครับผมเลือกมา เน้นไปที่เลขคู่ทั้งหมดนะครับหลักสิบล่างนะครับสอง สี่ หก แปด ส่วนเลขคี่นะครับถ้าใครชอบนะครับก็จะมี เลขสามกับเลขห้านะครับที่เป็นเลขคี่นะครับแล้วก็เลขเก้านะครับตัวเด่นนะครับ ถ้าใครชอบเลขคี่นะครับก็จะมีสาม ห้า เก้านะครับที่เด่นนะครับ ส่วนเลขคู่ผมคัดมาตามนี้นะครับอันนี้คือชุดเต็มนะครับ แล้วก็หลักหน่วยนะครับหลักหน่วยผมให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับแต่ว่าเลขคู่ที่เป็นเลขสองเด่นนะครับ เลขสองนี่เด่นทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับเลขสองงวดนี้ในเลขล่างนะครับจะมาไหม ก็ให้น้ำหนักไปที่เลขคี่นะครับหลัก หน่วยล่างนะครับ จับคู่ชุดนะครับชุดเต็มนะครับก็จะมีสิบหกคู่ สิบหกคู่ชุดนะครับก็ตามนี้ ถ้าในสิบหกคู่ชุดเรามาดูแต้มรวมนะครับ งวดนี้แต้มรวมจะ เข้าหรือไม่นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับสูตรแต้มรวม เป็นสูตรใหม่นะครับงวดนี้ชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะครับเป็นสูตรแต้มรวมนะครับ สถิติก็ทั้งสองสูตรก็ เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า งวดนะครับแต่ แต่ก็เป็นสูตรใหม่นะครับ สูตรแต้มรวมนะครับจะมาไหม ถ้าเรา พิจารณานะครับจากสูตรแต้มรวมนะครับ ถ้าในสิบหกคู่นี้นะครับก็จะมี คู่สอง สองนะครับเข้าแต้มสี่ สอง เก้าเข้าแต้มหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่เข้าแต้มนะครับก็จะมีสี่ เก้านะครับเข้าแต้มสาม แล้วก็หก ห้าเข้าแต้มหนึ่งนะครับ แถวเลขแปดก็จะมีแปด สองนะครับแต้มศูนย์ แปด สามแต้มหนึ่งนะครับแปด ห้าแต้มสามนะครับอันนี้ที่ ที่เข้าแต้มนะครับถ้าเอาตามแต้มนะครับ หรือถ้าใครไม่มั่นใจก็ลองดูลองพิจารณาดูนะครับ คู่ที่ไม่ตรงแต้มนะครับก็เป็นไปได้หมดนะครับ ถ้าในนี้นะครับถ้าในชุด สิบหกคู่ถ้าเรามาคัดดูตัวเด่นผม ก็มองว่านะครับในงวดนี้ คัดมาแล้วนะครับจากชุดเต็มนะครับ ก็มีคู่สองเก้านะครับสี่เก้า หกห้าแปดสอง แปดสามแปดห้าห้าเก้าหกเก้า คู่ห้าเก้าไม่มีในชุดเต็มนะครับผมเผื่อผมกันไว้นะครับเพราะว่า ในหลักสิบที่เป็นเลขคี่ก็เลขห้าก็เด่นนะครับ เอามาแทนคู่สองสองนะครับสี่แต้ม เพราะว่ามองว่าโอกาสเบิ้ลก็คงจะมีน้อยนะครับ ก็เลยเผื่อไว้ที่คู่ ห้าเก้านะครับห้าเก้า จะมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับเป็น ชุดสรุปสองตัวล่างนะครับในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับอันนี้คือชุดที่คัดออกมาจากชุดเต็มนะครับเผื่อใครจะแคปหน้าจอไว้ดูนะครับชุดเต็ม เพราะว่าอยู่คนละใบนะครับงวดนี้ อันนี้คือชุดเต็มนะครับ ใครอยากจะแคปไว้ดูนะครับก็แคปนะครับ เดี๋ยวจะมาคัดให้อีกทีหนึ่งนะครับในชุดคัดนะครับว่า คู่ไหนนะครับที่เป็นตัว เด่นตัวเน้นนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูจากทีนี้เรามาดูชุดที่คัดออกมานะครับที่มองว่าเป็นคู่เด่นนะครับในงวดนี้ งวดนี้นะครับให้น้ำหนักไปที่ เลขเก้านะครับตัวเด่นนะครับ ตัวรอง มองว่าเลขสองนะครับสองกับเก้านี้เด่นนะครับแต่จะมาหรือไม่นะครับ อันนี้การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ในนี้ก็มองว่านะครับคู่ที่มีเลขเก้านะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็จะมีสองเก้านะครับ สลับตำแหน่งด้วยนะครับเผื่อไว้ สี่เก้านะครับ ห้าเก้า หกเก้านะครับ แล้วก็แปดสองนะครับคู่ที่มีเลขสองนะครับเด่นที่เลขเก้านะครับรองที่เลขสองนะครับจะมาไหม หรือถ้าใครชอบอีกคู่หนึ่งเลขสองถ้าเลขสองมาหลักสิบนะครับก็มี สองหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแต่ว่า คัดแล้วนะครับก็มองว่านะครับให้น้ำหนักไปตามนี้นะครับ ใครชอบเลขแปดก็ แปดหนึ่ง แปดห้านะครับที่น่าสนใจนะครับถ้าแต้มก็จะให้น้ำหนักไปที่ แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มสี่นะครับ แต้มหนึ่งแต้มสาม ทั้งหมดมีอยู่สี่แต้มนะครับ แต้มศูนย์แต้มหนึ่งแต้มสามแต้มสี่แต่ว่าถ้าในสี่แต้มนี้ก็มองว่า แต้มเด่นก็ มองว่าแต้มหนึ่งแต้มสามแต้มสี่นะครับที่เป็นแต้มเด่นนะครับแต้มศูนย์ก็ลองลองนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับหรือใครชอบ นะครับแปด สามนะครับแปด ห้านะครับแต้มหนึ่งกับแต้มสามนะครับ หรือหก ห้าแต้มหนึ่งนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับแต่ว่า ส่วนตัวก็มองว่าให้น้ำหนักไปที่ ผู้ที่มีเลขเก้านะครับอันนี้ก็ลองลองนะครับถ้าใคร คิดว่างบน้อยก็ คู่สองเก้านะครับวัดดวงวัดใจไปนะครับสลับด้วยนะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในชุดสรุปล่างนะครับมาไม่มานะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตามสูตรที่เราคาดหวังหรือเปล่านะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยนะครับ ถ้ามันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับ ก็เอาแค่พอได้ลุ้นนะครับเอาแค่พอสนุกสนุกอย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงนะครับไม่มีอะไรแน่นอน เอาแค่พอได้ลุ้นสนุกสนุกนะครับ ก็ คลิปต่อไปเดี๋ยวจะสรุปเลขบนให้นะครับสำหรับสรุปล่างก็ตามนี้นะครับลองพิจารณาดู ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับตัวเด่นคือเลขเก้ารองที่เลขสองนะครับ หลักสิบก็ เด่นทุกตัวนะครับ เด่นทุกตัวนะครับหลักสิบเน้นไปที่เลขคู่นะครับ ถ้า หลักสิบมาตามสูตรเลือกคู่คี่ก็เลขคู่นะครับ เลขศูนย์ถ้าใครชอบเลขศูนย์ก็ ภาพรวมของสูตรทั้งหมดนะครับเลขศูนย์จะมีอยู่สามสูตรนะครับในหลักสิบนะครับ จะมีอยู่สามสูตรนะครับ ก็ลองดูศูนย์ เก้านะครับลองดูนะครับถ้าชอบเลขศูนย์นะครับใครจะเผื่อศูนย์ เก้าไว้ก็ได้นะครับ สองตัวล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในชุดสรุปล่างนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดสรุปบนนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ เจ อาร์ Channel หวยฟรีทาง YouTube นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ย้ำอีกทีนะครับสูตรหลักร้อย ของเมื่อเช้านะครับตามนี้ถูกนะครับตำแหน่ง ที่บวกผลลัพธ์นะครับตามนี้นะครับแต่ผมไปขีดผิดช่องนะครับ ก็คือที่ถูกต้องก็คือเลขหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ นะครับแก้ไขนะครับตามนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในชุดสรุปบนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ